ดินไม่สวยดินไม่งาม ดินไม่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีสารพิษตกค้างเยอะต้องใช้นี่เลยค่ะถ่านไบโอชานะคะ ที่เห็นสีดำๆผสมกับดินเนี่ยนะคะ ก็เพื่อให้ดินนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ เราก็เลยนำมาผสมเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้ปลูกดอกมะลินะคะทุกคน ถ่านไบโอชาหรือถ่านชีวภาพนะคะ จะเป็นถ่านที่มีกระบวนการเผาแบบไร้ออกซิเจนนะคะ ที่อุณหภูมิสูงกว่า 500 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ ซึ่งกระบวนการจะเป็นกระบวนการเผาแบบไร้ควันค่ะ ทำให้ถ่านเนี่ยมีการขยายของโพรง และก็มีรูพรุนขนาดเล็กจำนวนมาก และน้ำหนักเบาด้วยค่ะ เมื่อ ถ่านนะคะมีรูพรุนเยอะเนาะ ถ่านก็จะ สามารถกักเก็บความชื้นได้ดีนะคะ ช่วยดูดซับน้ำและก็สารอาหารกักเก็บไว้ในดินแทนที่จะสลายหายไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ถ้ามีถ่านตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะ ก็จะ ทำให้นะคะ ดินของเราน่ะอุดมสมบูรณ์เนื่องจากถ่านช่วยกักเก็บธาตุอาหาร และก็ค่อยๆปล่อยออกมาสู่ดินนะคะ ทำให้รากของพืชเนี่ยดูดสารอาหารต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ช่วยให้พืชนะคะแตกรากฝอยเร็วขึ้นค่ะ เมื่อเรานำถ่านไบโอชามาผสมกับดินปลูกนะคะ หรือว่าโรยหน้าดินเนี่ยก็จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวถ่านไบโอชาเนี่ยยังช่วยตรึงไนโตรเจนได้ดีค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนของพืชนะคะ และก็ช่วยดูดซับสารพิษที่ตกค้างในดินนะคะ ดินที่ใช้สารเคมีมานานนะคะ ใช้สารกำจัดวัชพืชอย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ่านไบโอชาเนี่ยก็จะช่วยดูดซับสารพิษตกค้างในดิน และนอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยกักเก็บธาตุคาร์บอนค่ะ ซึ่งจะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนั่นเองนะคะ และก็เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ด้วยนะคะ ทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ ถ้าเราใช้ถ่านนี้ผสมดินปลูกนะ พืชเราจะเจริญเติบโตงอกงามนะคะ ช่วยเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายคนที่เข้ามาฟังนะคะ หากชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Rose Thiyada ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สวนของเรานะคะ ชื่อว่า ฟาร์มเจริญสุขนะคะ แล้วก็รถจะอัปเดต วิธีการทำการเกษตรดีๆนะคะ ในช่องนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ